สวัสดีจ้า ชาว FC มาดูรวงข้าวกันเนาะ มันก็ใหญ่ส่ำไหน มันก็ใหญ่ส่ำนี่แหละจ้า นี่ อุ้ย กำลังเหลือง ข้าวเด้อ ลูกหลานได้อยู่ได้กินก็ย้อนข้าวนี่ละจ้า
สวัสดีครับ FC ครับผม กับช่องอนันต์สายล่าครับผม
นี่นะคะ
โอ้ ข้าวเหลืองเลยครับ นี่ครับ
นี่ แต่ว่าก็มีน้ำอยู่เนาะ กระเชาะกระแชะ มันก็ไม่แห้งดี น่าจะหลังลอยกระทงนี่แหละค่ะ จะได้เก็บเกี่ยว รวงงามอยู่จ้ะ มองไปก็เหลืองอร่าม อันนี้ของคนข้างบ้านเนาะ อันนี้จนจะกรอบแล้วจ้ะ เขายังไม่ได้เกี่ยวเลย อันนี้ของฉันเนาะ ของฉันก็กำลังเหลืองดีแท้ แกเอ้ย เนี่ยจ้ะ โอ้ รวงหนารวงใหญ่ดอกเด้นี่ เห็นว่าก็ได้ ขนาดรวงนึงนู้นอะ ฮะ ก็ยังนัก <laughs> เนี่ยค่ะ คนทำ <laughs> รวงอย่างใหญ่ดอกดิ หาว่ารวงไม่ใหญ่ งาม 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 ยังไงก็ฝากขอบคุณนะคะ ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดู ยังไงก็ฝากติดตามช่องลำไยบ้านนาเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้า ขอบคุณจ้า